อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวยเอารวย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 
ต้องมีคัมภีร์วิธีรวย
อ้าวกลับมาช่วงที่สองของรายการนะครับก็ท่านผู้ชมฮะแฟนๆรายการอยากให้ทุกท่านเนี่ยดูแลสุขภาพอย่างเช่นคุณแม่คุณลูกคู่นี้นะครับแหม่นางสาวไทยแต่ว่าทั้งนางสาวไทยก็ต้องดูแลอยู่แล้วนะฮะให้ตัวเองดูดีอยู่เสมอนะครับแต่ว่าคุณแม่ก็ต้องดูแลตามไปด้วยเนี่ยนะฮะ <laughs> อ่าวันนี้ต้อนรับทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
นี่คุณแม่สอนสนันมานะ
ะ
ตัว
ค่ะ
ครับ
ติดกันเลยนะแม่ลูกคู่
เห็นคุณหมิง
ใช่ค่ะ
นี้
พูดถึงคุณแม่อยู่บ่อยๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าคุณแม่เนี่ยก็มีส่วนที่ทำให้เราต้องกลับมาดูแลตัวเองเพราะว่า
อืมทำไมอะ
คุณแม่เนี่ยเป็นคนที่เรารักมากที่สุดอะแล้วเราก็รู้สึกว่าพอวันหนึ่งที่เขาเนี่ยไม่แข็งไม่แข็งแรงเหมือนสมัยก่อน
อืม
เราก็ใจหายอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่น้ำตาจะไหลแล้ว
อืมคุณแม่บอก
คุณแม่
<chuckles>
แม่แพ้แสงค่ะ
คน คนที่เรารักมากที่สุดแหม
ใช่
ได้ยินคำนี้ไหมคุณแม่หัวใจแบบ
ใช่ แต่มันเป็นเรื่องจริงค่ะ คือวันหนึ่งที่เอาง่ายๆแค่เรามองหน้าเขาแล้วเรารู้สึกว่าเขาอายุมากขึ้นเราก็ใจหายนะ และ
ครับ
อืม
ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย คือนอกเหนือจากรูปร่างภายนอกเนี่ยหมิงว่าเรื่องสุขภาพมันสำคัญมากกว่า
ค่ะ
อืม
เพราะว่าอะไร เพราะวันหนึ่งเนี่ยจากที่เขาเนี่ยเป็นคนจูงมือเรา
ครับ
ปัจจุบันนี้เราต้องกลายเป็นคนประคองเขาอะ
อืม
อืม
แล้วเราเราไม่ได้อยู่สามารถอยู่กับเขาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าเราทำงาน
อืมๆ
อืม
วันหนึ่งเนี่ยเราทำงานบางทีในวันที่เขาเป็นเยอะๆเนี่ยหนิงต้องบอกก่อนนะคะ อาการที่คุณแม่เป็นเนี่ยคือคุณแม่เนี่ยเริ่มเดินไม่ค่อยไหว แล้วคุณแม่เริ่มขึ้นบันไดไม่ได้อะไรเงี้ย คือคุณแม่เนี่ยมาขอให้หมิงแบบช่วย
อืม
อืม
ไปทำห้องนอนชั้นสองให้หน่อย เอ้ยชั้นล่างให้หน่อยอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เริ่มแบบมองเขาว่าเขาเป็นอะไร
อืม แล้วคุณแม่ขึ้นบันไดไม่ได้อืม
ใช่ค่ะพอเสร็จปุ๊บเราก็เลยเอะใจ แต่แม่เนี่ยยังไม่เคยบอกอะไรเราเลยว่าเขาเป็นอะไรแต่พอทีนี้เนี่ยมันประจวบเหมาะมากเลย
อืม อืม
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งคือหมิงเนี่ยก็เป็น
อืม
อยู่ดีๆหมิงก็เป็นคนที่ใส่รองเท้าส้นสูงไม่ได้
อืม
อยู่ดีๆหมิงก็ปวดหลังมากลามมาถึงต้นคออะไรอย่างเงี้ย
อืม
หมิงก็เลยบอกแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แล้วเราก็เลยคุยกับเขาว่าเนี่ยหมิงอาการเป็นแบบนี้อยู่อายุเท่านี้ทำไมหมิงอาการคล้ายแม่เลยแต่แม่ดูเป็นหนักกว่า
อืม
ก็เลยถามเขาว่าเขาเป็นอะไรอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้เขาเล่าให้ฟัง
อืม
คุณแม่เป็นอะไรคะ?
ครับ
คือคุณแม่คงขับรถเยอะมากอะขับรับส่งตั้งแต่เรียนหนังสือเอางี้แล้วกัน
ค่ะ
คุณพ่อไม่ให้มีคนรถนี่เราก็
อืม
เออ
ขับมาตลอดแบบดูแลเขามาตลอดเงี้ยเราเราไม่ได้สังเกตตัวเองว่าเราเป็นอะไรเราก็นึกว่าปวดเมื่อยตามร่างกายปกติแต่ว่าเราเวลาขึ้นรถไม่ต้องใช้จับเงี้ย
ค่ะ ค่ะ จับขาตัวเองขึ้นอุ๊ย
จับขาขึ้นขึ้นมารถเราก็เริ่มเอะใจเอ๊ะเราเป็นมากนะจนขึ้นบันไดไม่ได้เราก็เลยเอ๊ะมันไม่มันไม่ใช่ละมันไม่
ค่ะ
อืม
ปกติละก็เลยแบบไป
อืม
อืม
ปรึกษาลูกว่าเออแม่เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะทำห้องข้างล่างให้แม่ละกัน
ค่ะ
แม่อยากไม่อยากขึ้นบันไดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำห้องข้างล่าง
คือ
อืม
โอ้
อืม
เขาเดินก้าวเดียวเขาก็เจ็บอะค่ะ เดินขึ้นบันได
อืม
ครับ
เขาเป็นเยอะอะไรเงี้ย
มันเป็นอาการยังไงคุณแม่มันร้าว
อืม
มันปวด หรือว่ามันยัง
มัน ที่แรกมันยกขาไม่ขึ้น
ค่ะ
มันเริ่มปวดหัวเข่าแล้วมันมันก็ปวดตรงสะโพกปวดมาที่หลัง
อืม อืม
อืม
อืม
ที่แรกเราก็นึกว่าสูงวัยมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เราใช้งานเขาเยอะอะเราก็ต้องยอมรับว่าเราใช้งานเขาเยอะ
อืม
ค่ะ
แล้วเราก็มานั่งบอกปรึกษาลูกลูกก็พาไปหาหมอ
ค่ะ
อืม
ใช่ แล้วพอทีนี้เนี่ยหมิงก็กับคุณแม่ไปหาหมอ ตอนแรกเนี่ยสำหรับตัวหมิงเองเนี่ยหมิงมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท เพราะว่าเวลาขึ้นสูงเนี่ยเราก็พอพอพอศึกษานะคะว่าขึ้นปุ๊บเนี่ยข้อต่อต่างๆเนี่ยมันรองรับน้ำหนักเยอะ
อืม
มันอาจจะมีผิดที่ผิดท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยทำให้หมอนรองมันอาจจะอักเสบหรือเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรก็เลยไปถามคุณหมอคุณหมอบอกว่าสิ่งที่คุณเป็นอ่ะไม่ได้เกี่ยวกับเส้นประสาทไม่ได้เกี่ยวกับหมอนรองกระดูกอะไรเลย
อืม ค่ะ เออ
มันไม่น่าอันตรายขนาดนั้น แต่สิ่งที่คุณเป็นเนี่ยหมอเขาก็หยิบกระดูกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วเขาให้หมิงดูว่าเนี่ยคุณเห็นไหมว่าเวลาเราเดินไปเดินมาเนี่ยคนเราทุกคนจะมีสีฟ้าๆตรงเนี้ยเป็นตัวรองรับกระดูกต่อกระดูก อันนี้คือคอลลาเจน
อืม
คอลลาเจนของคุณตรงเนี้ยมันเริ่มเสื่อม
อืม
หมิงก็บอกว่าคุณหมอคะหมิงยังไม่แก่นะทำไมมันเสื่อมอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคอลลาเจนมันจะเสื่อมได้เลยหนึ่งจากอายุ
อืม
เพราะว่าเขาผลิตในกระบวนการตามธรรมชาติในร่างกายเนี่ยจนถึงอายุ ยี่สิบห้า พอ ยี่สิบห้า ปุ๊บเนี่ยเขาจะผลิตแบบถดถอย แต่ว่าสองคือปัจจัยสำคัญมากคือพฤติกรรมของคนเรา พฤติกรรมคนเราเนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างผู้ชายจะเป็นเยอะเพราะออกกำลังกาย ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นเยอะที่สุดคือใส่รองเท้าส้นสูง
อืม
แล้วหมิงใส่มาตั้งแต่อายุสิบแปดนะคะตอนเป็นนางสาวไทย
อืม
มันก็เลยเกิดอาการสะสมสะสมขึ้นมา แต่หมอก็บอกอย่างคุณเนี่ยยังเป็นแบบเริ่มต้นยังไม่มากอะไรเงี้ย คุณก็ต้องไปหาคอลลาเจนสกัดจากปลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาทาน เราก็บอกว่าอู้ถ้ามันง่ายขนาดนั้นแล้วแม่หนูล่ะคะ งั้นแม่หนูก็ง่ายมากเลยสิแค่ทานอะไรเงี้ยหมอบอกว่าคือตอนแรกเนี่ยหมอก็ฟังอาการของคุณแม่หมอหมอก็เลยบอกว่าให้แม่ฉีดเจลเข้าข้อเข่า
เออ
วันนั้นเลย
อืม
โอ้โฮ
คือคุณแม่เป็นเยอะ
แล้วฉีดไหมคะ?
ไม่ขีดกลับบ้านชวนกลับบ้านเพราะแม่เป็นคนกลัวเข็ม
<chuckles>
ใช่แม่กลัวเข็มแล้วก็กลับบ้านพอทีนี้เราก็โอเคเราเข้าใจแม่ไง
อ๋อ ค่ะ
ขนาดไปหาหมอเป็นหวัดไม่สบายเขายังไม่ยอมเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
อืมอืม
เสร็จปุ๊บก็เลยพากลับบ้านเราก็เลยด้วยอยากรู้ว่าไอฉีดเจลเนี่ยมันดียังไงก็เลยไปดูกลายเป็นว่าจริงๆแล้วมันมีข้อดีและข้อเสียของทุกอย่างมีเป็นเหรียญสองด้านเสมอ
มันคืออะไรอืม
ข้อเสียของเขาคือหนึ่งเลยเนี่ยถ้าคนฉีดแล้วไม่เห็นผลเสียเงินฟรีเสียเงิน
อืม
อืม
เนี่ยไม่ใช่แค่หลักพันหลักแสน
เท่าไร เจลเนี่ยนะไม่ได้เปลี่ยนข้อเข่านะ
หลักแสน ไม่ใช่
มันต่อ
ถ้า
อืม
เนื่อง
ยิ่งเปลี่ยนข้อเข่าเนี่ยนะคะหลายแสน
มันแพงขนาดนั้น
โอ้โฮ
นะคะไอ้ที่เขาเปลี่ยนกันเนี่ยไอ้ข้อเข่าเนี่ยหลายแสนเลย
ครับ
อืม
แล้วบางคนเปลี่ยนปุ๊บไม่หายก็มี
อืม
อืม
ไม่หายปุ๊บเจ็บตัวฟรีนะคะพอทีนี้คุณหมอแนะนำหมิงแล้วนี่ว่าให้ทานคอลลาเจนสกัดจากปลา
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมิงก็เลยไปหามาทาน สำหรับตัวหมิงเองเนี่ยหมิงหามาทานปุ๊บหมิงต้องบอกว่าของหมิงเนี่ยหมิงหมิงเป็นเริ่มต้นใช่ไหมคะ
อืม
อืม
พอหมิงทานอาการหมิงดีขึ้นตรงที่ว่าหมิงเริ่มกลับมาใส่รองเท้าส้นสูงได้
อืม
อาการบรรเทานะคะแล้วก็ผิวเผินมันก็ได้ดีตามที่เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านก็รู้คอลลาเจนเนี่ยเขามีส่วนดีคือเรื่องของผิวพรรณต่างๆ
อืม ครับ
ค่ะ
นะคะพอทานดีปุ๊บก็เลยคุณแม่ทานแต่อย่างคุณแม่ทานเนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่บางคนชอบมาถามหมิงว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคอลลาเจนสกัดจากปลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงหรออะไรเงี้ย
อืม
จะทำให้ดูเลยค่ะว่าเพียงแค่คุณผู้ชมนะคะใส่ลงไปในแก้วเปล่าหมิงรบกวนพี่คำบูนะคะเทน้ำให้หมิงนิดนึงค่ะ
อืม อ่าอันนี้น้ำอุ่นๆเนาะ
ค่ะ น้ำค่ะน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยแหละค่ะเทเข้าไปเลย
แต่น้ำเย็นก็ได้ใช่ไหม?
ต้องเต็มไหมฮะ
น้ำเย็นเต็มเลยค่ะเต็มแก้ว
อืม
เทเต็มเลยนะ
เลยค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยน้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำเย็นได้หมดถ้าเขาเป็นคอลลาเจนสกัดจากปลา
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะใสเหมือนในแก้วเนี่ยยังไม่ทันเอาช้อนคนเลย
อื
เห็นไหมคะ
ม
เออ
ข้อดีของเขาเนี่ยคือคุณผู้ชมเนี่ยจะไม่อ้วนทานง่ายและไม่แพ้
ครับ
เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะบอก
จะแพ้อาหารทะเล
ใช่ อันนี้เขาทำมาจากปลาน้ำจืด
อืม
อืม
อ๋อเออๆ
นะคะแล้วหมอวิจัยแล้วด้วยว่าปลาน้ำจืดชนิดนี้เนี่ยเหมาะกับคนเอเชียมากที่สุด
อืม
นะคะ แล้วก็อย่างหมิงทานเนี่ยบางทีก็ทานกับน้ำเปล่าเนี่ยแหละหมิงทานกับน้ำผลไม้อะไรเงี้ยแต่คุณแม่เนี่ยเขาจะทานยาก
ก็ได้ใช่ไหม?
อืม
เขาก็
<chuckles>
ทานกับพวกทุกวันอ่ะเราทานอาหารตรงไหนเราก็เติมตรงนั้น
จะทาน
ใส่น้ำแกง
ใช่ใส่น้ำแกงใส่ต้มยำใส่ผัด
ใส่ลงไปในอาหารเลย
อ๋อ
อืม
อะไรหรือไม่ก็น้ำเต้าหู้
อืม
เยอะไหมคะ ช้อนช้อนช้อนเดียวววันละใช่ไหมคะ?
ช้อนเดียวเขาแม่แม่ทานวันละช้อนค่ะ
ใช่แต่ตอนแรกๆใหม่ๆแม่ทานสองช้อนเพราะเขา
เช้าเย็น
อืม
เป็นเยอะ
เช้า
อืม
นะคะแต่ต้องบอกว่าคุณผู้ชมเขาจะมีช้อนแบบนี้มาเนี่ยคือมันพอดีกับร่างกายที่
เย็นค่ะเช้าเย็น
เออมไม่ต้องเยอะมากใช่ไหม?
เราดูดซึมต่อวัน สองช้อนพอถ้าคนเป็นเยอะนะคะหนึ่งช้อนสำหรับคนที่เริ่มมีอาการ
ครับ
นะคะพอหลังจากที่คุณแม่ทานปุ๊บเราก็สังเกตเขาว่าแบบเอ๊ะจากที่เมื่อก่อนบ่นขึ้นบันไดขั้นเดียวยังบ่น
ค่ะ
เอ๊ะเริ่มขึ้นบันไดไปนอนไม่บ่นเลย
เออ
อืม
ก็เลยพาเขาไปเที่ยว คืออย่างปีที่แล้วก็มีภาพให้ดูบ่อยๆว่าพาไปฮ่องกงใช่ไหมคะพาไปนองปิงเดินขึ้น
อ๋อ ครับ อืม
ไปเดินไปไหว้พระเหรอคะคุณ
สามร้อยขั้น
เออ
แม่?
ใช
ใช่ไหว้พระแม่ชอบ
่
ครับ
ไหว้พระชอบบอกกับลูกว่าไปไหนก็ได้แต่ต้องมีทริปไหว้พระ
แล้วห้องข้างล่างไม่ไม่ทำแล้วใช่
เออ
คือ
ไหมฮะ
ไม่ทาน
ตอนนี้ไม่ทำเพราะเขา
ไม่ทำแล้วนะ
จริงเปล่า?
ต้องนอนคนเดียวข้างบนแม่ต้องอยู่เป็นเพื่อนเขา
เออ ครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ฟังอย่างงี้แล้วหลายคนเนาะ
มีสิทธิพิเศษให้แฟนๆรายการคัมภีร์บ้างไหมครับ
มีค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครดูรายการคัมภีร์วิถีรวยนะคะวันนี้เนี่ยมีสิทธิพิเศษมาฝากคุณผู้ชมนะคะดูรายการนี้หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะวันนี้เนี่ยปกติแล้วนะคะหมิงก็จะมีราคาพิเศษอยู่แล้ววันนี้พิเศษมากกว่าเดิมเพราะ
อืม
อืม
ว่าเปิดสายให้ถึงเก้าสิบเก้าสาย
โอ
อืม
นะคะ
้
ถ้าใครโทรมาเก้าสิบเก้าสายนะคะหมิงให้หนึ่งแถมหนึ่งไปเลย
ครับ
จาก หกพัน เหลือ สองพันแปดร้อย
อืม
นะคะอันนี้ลดเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แค่เอ่อแค่เก้าสิบเก้าสายนะคะถ้าหนึ่งแถมหนึ่งแต่ถ้าใครโทรมาห้านาทีนี้เนี่ยตอนนี้จับเวลาแล้ว
ค่ะ
หมิงแถมให้ไปอีกสามสิบซอง
อืม
นะคะสามสิบซองนี้มูลค่าถึง สองพันห้าร้อย บาทจริงๆแล้วของแถมเนี่ยมูลค่าถึง ห้าพันห้าร้อย
ครับ
วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง สองพันแปดร้อย อะ
อืม
อืม
นะคะอันนี้เนี่ยบอกว่าคุ้มสุดคุ้มเลยเพราะว่าสำหรับเก้าสิบเก้าสายและห้านาทีนี้เท่านั้น
ครับ
นะคะโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะเพราะว่าถ้าใครดูอยู่เป็นคุณลูกคุณหลานอยากเห็นคุณพ่อคุณแม่เรามีความสุขกลับมาเหมือนเดิมเพราะว่าเขาก็ได้กลับไปเที่ยวใช้ชีวิตเหมือนเดิมเนี่ยนะคะก็จริงๆต้องบอกเวลาเราไปให้ของที่มีประโยชน์มีสุขภาพกับผู้ใหญ่เขาจะชื่นใจกว่า
อืม จริงค่ะ
ครับ
นะคะทั้งเซตนี้ปกติแล้ว แปดพันห้าร้อย นะคะคุณผู้ชมวันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะ
อ่า
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ครับมีโปรแกรมพาไปเที่ยวไหนต่ออีกคุณแม่
เขาชวนแม่ไปไกลคราวนี้แม่เบื่อไงไกลนั่งเครื่องบินยาวจะไป
เหมือนนั่งเครื่องบิน
ครับ
จะไปนิวซีแลนด์
โอ
อ๋อ
ใช้่ จะพาแม่ไปเดินเล่นหิมะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไปทดลองเขาแล้วที่ญี่ปุ่นแล้วเขาไม่ปวดขาเพราะคนคนแก่เนี่ย
ไปไกลเลย เออ ครับ
พาแม่ไป
ส่วนใหญ่จะหนาวเข้า
อ๋อ
สกี
กระดูกอย่าง
อ๋อ
อืม
เงี้ยไง
ไปไปนั่งเรือ อ่า สปีดโบตนะคุณแม่นะโอ้โฮ
นี่ไงบอกเขาแล้ว
จับ
เขา
ใช
แน่น ๆ
เขาบอก
่
เออ
ว่าแม่เตรียมตัวไว้นะรักษาสุขภาพให้ดี
ค่ะ
ใช
<laughs>
เออ
แม่ยังท้ออยู่เลยเนี่ย
่
น่ารักมากนะครับคู่
ค่ะ
ค่ะ
นี้ทั้งคู่เลยนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณทั้งสอง
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณ
ท่านนะฮะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ค่
สวัสดี
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
หมิงด้วยค่
ครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
ะ
หมดเวลานะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับขอให้โชคดีร่ำรวยสุขภาพดีกันทุกคนลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคัมภีร์วิถี
คัมภีร์วิถีรวย เชิญพี่น้องชาวไทยจะพาไปดูลู่ทาง